โอ้ สวัสดีครับผมมาแล้ว มาดูเล่ลองหน่อย ลั่นไหม มาดูครับหลังจากที่ทำเสร็จ เป็นห่วงถังน้ำมันนะ เป็นห่วงถังน้ำมันเป็นห่วงถังน้ำมัน ไอ้นี่คนนี้นั่งจับถังน้ำมันนะ โอ้ ระวังร่วงเออ โอ้อะไรมันกระพือตรงนี้ โอ้ โอ้แรงว่ะ โอ้ ยอดสุดยอด ระวังคนจับถังร่วงนะ โอ้สายพานมันหย่อนหรือเปล่า โอ้ สุดยอดแท้โอเล่ เป็นไง สู้ไหม นี่ครับโอเล่ เป็นไงเล่ เป็นไง
อ่ะมันย้อน
เออสายพานมันหย่อน สายพานปั๊มตัวเดินใช่ไหม ใช่ไหม
นี่นะ
อ่ะเดี๋ยวเราตั้งสายพานก่อน
อะไรอย่างเงี้ยเลย
แรงไหม สู้ไหม เมื่อกี้เหมือนสายพานมันหย่อน
เสร็จหรือไม่อ้วก
อู้แรงอะเนาะ
ติดหลัง
กำลังไหม
ไปจะได้
โอ้สายพานมันหย่อน มันต้องตั้ง ถ้าโบมันมันโบวิดกว่านี้ช่วยเลยเนาะ
อืมโบไม่วิ
นายไปเอาโบในรถมาสิมีสามอันมาเกาะสิ <laughs> ใช่ไหมจอนนี่ เนี่ยนี่นี่คนขับนะนี่จอนนี่ขับใช่ไหม เย้ หล่อนะจอนนี่โสดนะครับพี่น้องโสดนะ ต่อได้
เดี๋ยวผมไปติดตามอีกนะ
ได้ติดตามสักสามรอบก็ได้ ได้ นี่ครับ เกษตรพัฒนาร้อนกว่าไฟคันนี้เลยร้อนจริงหรือเปล่า โอเล่บอกซื้อมานอนบ้านไม่ได้เลยครับร้อนจริงๆ
เย็นอยู่อันมาตั้งสเปียนที่
ร้อนกว่าไฟ
ตั้งจะได้มั้ย
เดี๋ยวตั้งสายพานก่อน มันมันโทรหรอ มันโทร
อยู่ลุงดำนี่กัน
เราตั้งตรงไหนจ๊ะงัดต้องงัดไหม อ๋องัดเอา
ปั๊มนี่เลยปั๊ม
ปั๊มยังเห็นเขาขายอยู่ด้วยที่ลำดวนที่เขารื้อปั๊มออกแล้วเอา
ปั๊มปั๊ม
ปั๊ม
ไอ้ปั๊มประปาเนาะ
อ๋อนั่นแหละ
ปั๊มน้ำ
น้ำนี่เคยใหม่ไพการ เออ โอ้ ลั่นแล้ว โว้ ลั่นแล้วเห็นไหม
เราไม่ได้ปัด ตั้งตั้ง
โอ้ลั่นแล้วลั่นแล้ว อ้าว ไหนอะ ทุกคันที่มาตรงนี้ลั่นหมดใช่ไหม คันดำลั่นไหม
อันนี้ก็หลัก
คันนั้นปู้เลยคันนั้น
อยากชนะเบอร์หนึ่ง
นี่ครับทีมช่างโมด
เบอร์หนึ่งแต่บ้าน
เบอร์หนึ่งขนาดอยู่ที่บ่อยังจี๊ดจ๊าดของเขาเลย
อู้เขาเป็นดารานักแสดงเหรอเบอร์หนึ่งนี่ตอนนี้
เบอร์หนึ่งไหม
เขาจะแสดงรถเกี่ยวนะนี่เริ่มแล้ว อ่ะมาดูฮะ
มีวันหนึ่งที่เขาไม่แสดง
ไหน
วันวันวันที่เขาน้ำมันจะหมดเขาไม่กล้าเหยียบเลย
วันไหนเขาเกมสังเกตเขาเขาซึมซึม โอ้สายพานไหนร่วงวะ โอ้ สายพานอะไรร่วงเดี๋ยว โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ สะเทือน แม่ ร้อนกว่าไฟครับ โอ้ควันท่วมเลยพี่น้อง โห เอาไง เป็นไงเลย เป็นไง ผ่าน ผ่านไหม ฮะ เป็นยังไง เอาโอเล่เหมือนยัง ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ถามก่อน เป็นไง ได้ไหม
ยังไม่สุด
บอก ต้องจูนอีกนิดนึง
โหลดอยู่นี่
ประแซงเยอะเกิน ประแซงคืออะไรควันเนี่ย ใช่ไหม <laughs> เอาตอนนี้ช่างปานกำลัง modify ให้ใหม่ เอาแบบล้อหลุดเลยพี่ปาน โอ้ทุกคันที่มานี่แรงหมดเลยเนาะ นี่ผมเอารถดำผมมาด้วยนี่แรงนะ <laughs> โอ้ ไหน
ที่ปากรอง
โอ้ เฮ้ยหัวเป่าไม่มีหัวเป่าไม่มี นายเห็นหัวเป่าหาย นายเลย
เออพอดีเลยเป่ากรอง
บ่เห็น ไม่มีหัวเป่า
อย่าผมมี
หัวเป่าหายเอาเอาอยู่นู่นป่ะ
หน่อยกลม
ไม่มีบอกมันไม่มี ง่ายเลย บ่หู ไม่มีหัวหาย เอาอยู่นู่น โอ้วัยรุ่นเยอะแท้ บ้านนี้วัยรุ่นเยอะเนาะ
อันนี้รวยอันนี้เค้ก ไม่ถึงครึ่ง
ไหนนี่นะ อือแน่นอน
ยังไม่ถึงครึ่ง
สุดเยอะ
นี่นี่แกนนำเขานี่ นี่ในหน้าคนติดโต
นี่เหรอ อ๋อนี่พ่อครัวไปไหนจ้อง
พอครัวก็ติดติดเหมือนกัน
โอ้ บ่
ตอนนี้ ติดอะไร ติดอันนั้นอ่ะ
ที่อะไร เออการแดงนะ
เออ นั่นแหละไม่
เอ อ
ติดปี
เนี่ย <laughs> แน่นอน โอ้วัยรุ่นเยอะครับบ้านนี้รุ่นเดียวกันหมดเลยนี่ เปรียบไหมจับคู่เปรียบเลย เอา โอ้เหมือนโซ่จะตกเลยครับ โซ่ตกหรือเปล่า
กระแทกลูกปืนแตก
โอ้โห น็อตหลุดหรือเปล่า น็อตหลุดใช่ไหม
ได้แล้ว
โอ้ถ้าเราเกี่ยวข้าวแรงวันนี้นี่สุดยอดเลยเนาะได้ข้าวเยอะเลย เต็มเนี่ย เดี๋ยวผมจ้างไป จริง <laughs> ไปไปเกี่ยวข้าวผมแบบนี้นะ
ไปมัน
ต้องแบบนี้เลย
เอา
อืม
เข้าน้องไป
ไม่ไปจิ้มข้าวนิดหนึ่งปุ๊บออกมาหมุนโชว์แล้วก็ไปจิ้มแล้วก็ออกมาหมุนโชว์ แรงครับโอเล่ สุดยอดครับอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายใส่น็อตก่อน